ขอบคุณพัน subscribe นะคะ ที่ช่วยกดติดตามพะแพงนะคะ
ขับมา กดติดตามให้พะแพงด้วยค่ะเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
<laughs> เก่งลูก <laughs> เป็นกำลังใจให้พะแพงด้วยนะคะ
พี่พี่ค่ะ
ขอบคุณสำหรับพัน subscribe ค่ะ บอก
ขายค่ะ
<laughs> แล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงด้วยนะคะ พูดสิคะลูก สี่พัน ชั่วโมง ไม่รู้จัก เป็นกำลังใจให้พะแพงด้วยนะคะ ไหนพูดสิคะลูก เราไม่พูด พะแพง ขอบคุณพี่ๆยกมือด้วยล่ะค่ะลูก
ขอบคุณพี่พี่ค่ะ
<laughs> พูดดีๆสิลูก พูดเพราะๆ พูดหวานๆสิ พะแพงขา วันนี้เล่นน้ำค่ะ ขอบคุณพัน
แนะนำ
subscribe แล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงด้วยนะคะ ขอบคุณที่ช่วยติดตามพะแพงนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจน้องด้วยค่ะ
หนักเนาะ
วันนี้ให้เล่นน้ำแต่เช้าเลยค่ะ <laughs> นางอยากเล่น
เสร็จแล้ว
เป็นกำลังใจให้พี่ๆทำงานนะคะ
ให้พี่ชนะแล้วค่ะ
ทำงานมีความสุขนะคะ
มีความสุขนะคะ
อืม
เอาไปโป่งลมฝนนะ
<laughs> เว้ย
<laughs> พัดลมอยู่นี้ อยู่ในนี้
หืม
ได้ในนี้
พี่กี้พี่แต๊ก มานี่มา มาดูน้องเล่นน้ำเร็ว ไหนพี่กี้พี่แต๊กมารายงานตัวกับพี่ๆหน่อยสิ คนนี้ชื่อแต๊กค่ะ หนูชื่อแต๊กแต๊กนะคะ แรงบันดาลใจชื่อหนูมาจากรถแต๊กแต๊กค่ะ รถไถนาพ่วงนะคะ <laughs> คุกกี้มานี่หน่อยลูก คุกกี้มานี่หน่อยค่ะ คุกกี้ขา คุกกี้ ได้ยินมีไหม มานี่หน่อยลูกมา คุกกี้มานี่หน่อยมา เร็วมาดูน้องเล่นน้ำเร็ว คุกกี้ไม่สนใจ คุกกี้ไม่สนใจน้องเลยอ่ะ <laughs> อ้าว พะแพงขอบคุณ ยกมือขอบคุณเร็ว สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดี เอาเอาของเอาของเล่นวางไว้ก่อนลูก โอเค สวัสดีค่ะก่อน บ๊ายบาย จุ๊บด้วยค่ะ เฮ้ย เก่งเลย ขอบคุณพัน subscribe นะคะ ที่ช่วยกดติดตามพะแพงนะคะ
ชอบปะ กดติดตามให้พะแพงด้วยค่ะเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
<laughs> เก่งลูก <laughs> เป็นกำลังใจให้พะแพงด้วยนะคะ